ก็ลำไปใส่ดิน จะทำให้พืช งอกงามเพื่อว่าเป็นค่ากลางแล้วพืชก็จะหากินต้นไม้เนี่ย ปลายรากพืชมันจะมีเขาเรียกหยดน้ำอย่างหนึ่ง อาจจะอธิบายหนึ่งพืชนี่มันดูดดูดน้ำขึ้นไปกลางวัน พอกลางคืนมันไม่มีแดดมันก็จะหยุดการการดูดน้ำน้ำก็จะไหลลงมาที่ปลายราก น้ำในต้นพืชก็จะเป็นกลิ่นจะเป็นหยดน้ำที่มีเขาเรียกเป็นกลางมีหวานนิดๆเพื่อจะให้จุลินทรีย์ได้ไปกินน้ำที่ปลายราก พอขยายตัวจุลินทรีย์ก็จะไปช่วยย่อยพวกอินทรีย์วัตถุ ขึ้นเป็นอาหารต่อตื่นพอเช้ามาก็แดดมามันก็จะดึงขึ้นไปอีก ทีนี้พอดึงไปเสร็จอากาศอากาศ ละลายเป็นอากาศออกซิเจนเราให้เราได้ดูดกันนะ ที่เหลือก็เหลือธาตุอาหารก็จะบำรุงเป็นใบเป็นต้นต่อไป ก็หมุนเวียนนี้ต้นไม้
เออที่ว่าบอกว่าตอนเย็นตอนกลางคืนนะที่ต้นไม้ปล่อยคาร์บอนมาเงี้ยแล้วคาร์บอนมันไปทำลายอะไรต้นไม้ไหมหรือทำลายแต่คนเราอย่างเดียว
โอ้มันปล่อยข้างบนเลยมั้งใช่ไหม
มันไม่ได้ปล่อยอย่างเงี้ยมันปล่อยแล้วจะปล่อยระบบข้างบนนะ คือ
อ๋อหมายถึงว่าปลายกิ่ง
น้ำมันคือเพียงแต่ว่าน้ำจริงๆเนี่ย อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าเขาพูดหลักการอย่างนั้นแต่ว่าหลักการโดยธรรมชาติคือกลางวันเนี่ยมันจะ แสงแดดใบมันจะรับ ฝาใบจะไปรับแสงแล้วก็คายน้ำ
อืม
พืชก็จะคายน้ำมาเป็นอากาศออกซิเจน
เป็นออกซิเจนใช่
อ่าแล้วที่เหลือก็ธาตุอาหารก็ไปอยู่
ตอนนี้เขาพูดถึงน้ำ
เออ
แต่คาร์บอนเนี่ยมันคงปล่อยจากใบแล้ว
อ่า
อ๋อ
มันก็จะระเหยไปในแต่ว่า พอพอพอปุ๊บมันจะกระตุ้นรากดูดเข้าไปทดเชยมันก็ดูดฐานอาหารขึ้นมาด้วย โดยหลักธรรมชาติเป็นไง
คือดูดขึ้นมาแต่ว่าปล่อยออกมาเป็นคาร์บอนเหรอ
ตั้งจริงเป็นออกซิเจนครับ
ตอนเย็นตอน
น้ำน่ะคือ เอช ทู โอ ออกซิเจนไนโตรเจน
อ๋อ ตอนหมายถึงว่าตอนเย็นตอนกลางคืนก็ปล่อยเป็นออกซิเจนเหมือนกัน
ตอนกลางคืนมันมันหยุด
อ๋อหยุดไม่ปล่อยอะไรเลย
พักพัก
อ๋อ
พักแล้วมันก็จะมันไม่มีแสงแดดในการกระตุ้น
อ่าฮะ
เขาก็จะพักพักทีนี้น้ำที่ในต้นมันก็จะไหลลงไปสู่รากเพื่อจะเป็น หยดน้ำที่ปลายรากเพื่อให้จุลินทรีย์ได้อาศัยตอนเย็นก็จะเป็นเรื่องของข้างล่างแหละ
อืม
พอตอนเช้ามันก็ดูดขึ้นไปต่อ ถ้าเราจัดกระบวนการตรงนี้ให้พอเหมาะต้นไม้ก็เจริญเติบโต ต้องแบ่งนะครับต้นไม้ใหญ่ก็รากเล็กหน่อยก็ไม่เล็กๆเนี่ย พวกผักเนี่ยมันหามาหารากมันหากินประมาณสิบห้าเซน มันถึงมีปัญหาเวลาหน้าฝนปลูกยากเพราะรากจะเน่า หน้าฝนนี่คือฝนมากจะเกิดรากเน่าอ้าวมาแล้วนะทางงานเปลี่ยนฐานเลยครับ
มาอยู่
ครับผม
พี่มาถ่ายรูปด้วยกัน
อ่า
ตัวเล็กๆขึ้นหน้า บอม นี่เลยนี่ตรงกลางกลาง
ได้ค่ะ ตัวเล็กๆย่อ
อ้าวเห็นทุกคนว่า อ้วนแล้ว
อ่ะเดี๋ยวชิดๆกันนิดนึงนะครับ
โอ้
ข้างหลังรบกวนเขย่งให้หน่อยนะครับ
อ่าข้างหน้าย่อ
โอเคครับ ยิ้มนะครับหนึ่งสองสาม
น้องเจนพาไปเพอร์มาคัลเจอร์
นะครับหนึ่ง
เพอร์มาคัลเจอร์
สองสามครับโอเคครับ
เปลี่ยนเปลี่ยน
อ้าวเดี๋ยวที่ตัวซีดิตัวซี
ตัวซี
ไอแคร์
หนึ่งสองสามครับสวยครับโอเค
เอาตัวทีตัวที
ขอบคุณค่ะ
เป็นนักท
หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเอาลงมานิดนึงระวังบังหน้านะครับ โอเคหนึ่งสองสามครับโอเคครับ
เอ๊ ได้ความรู้ไหม
ดีมากเลยค่ะ
ต้องมาหันมากินผักปลอดสารพิษกันแล้วนะครับ
เป็นทั้งนั้นนี่ครับทั้งนั้น
อันนี้กลุ่มกลุ่มที่ปลูก
ปลูกค่ะ
มาแล้วกลุ่มกลุ่มผัก
ปลูกโต๊ะครับ
ถ่ายรูปแล้วก็ไป
อ่า
เราเอานี้มาเป็นครบไหมฮะของเราได้
เดี๋ยว ใช่ใช่ไหมคะ
โอเคสำนึกดีครับ
สวัสดีครับ
มาฐานมาฐานเผาถ่านเนาะ เผาถ่านก็จะมีถ่านอยู่การเผาอยู่สองลักษณะนะครับ เดี๋ยวผมบอกลักษณะนี้ก่อน ลักษณะนี้เอามาดูใกล้ๆได้นะครับถ่านเตาถ่าน
ก็ถือว่าวนครบทุกฐานแล้วนะครับ
เตาแบบนี้เราเรียกว่า
เดี๋ยวจะลองย้อนกลับไปดูทางนู้นอีกทีนะครับ
ชื่อเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายญี่ปุ่นแต่จริงๆมันก็ไม่รู้ว่าใครเป็นต้นฉบับ
อันนี้คือ ฐานเตาเผาถ่าน บำรุงดิน อันนี้กำลังเดินไปที่ เปลี่ยนฐานกันแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบการไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง